ครับท่านผู้ชมฮะแน่นอนอีกหนึ่งท่านที่เคยมาร่วมรายการกับเราแล้วคุณตุ๊กตาอุบลวรรณ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค
สวัสดีฮะ
พี่มดด
สวัสดีครับ
่ะ
พี่มดดับเมื่อกี้เรียกพี่ตุ๊กตา
สวัสดีครับ
ำโกรธโกรธ
ลืมนางไปว่าอายุนางเท่ากัน ต้องถามว่าตอนที่เจอพี่โอแรกๆพี่โอสภาพเป็นยังสภาพเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
อือฮึ
จะบอกว่าตุ๊กตามาเจอในสภาพที่เป็นอย่างเงี้ยแล้ว
อ๋อปกติแล้ว
แต่ก่อนหน้านี้เคยเจอในสภาพที่ดูไม่ได้แล้วคำถามแรกที่เจอพี่โอก็คือว่าพี่โอเป็นเอสหรือเปล่า
อืม
เออ
ทำไมถึงได้ผอมแบบนี้
เราก็ถามกันตรงๆเงี้ยเนาะ
จริง
ถาม
จริงพี่โอ
อืม
ตรงๆคือเราพูดจาเราจะพูดตรงๆอ่ะพอพี่โอบอกว่าไม่เป็นชัวร์ตับแข็งกินเหล้า
ผอมมาก
อืมอืม
เยอะ
อืม
เนี่ยบอกจะคิดจะแช่งโออย่างเดียวเลยคือพี่โอก็พูดอย่างนี้แล้วก็บอกว่ามะเร็งแน่เลย
อืม อืม อืม
ไปคิดว่าเขาเป็นโรคสาร
คือสารพัด
นานาอาชีพหรือนานาโรค
คือเขาเรียกโรคแพ็กเกจอ่ะ คือคิดว่าโรคแพ็กเกจเราเป็นหมดเลยทั้งโลกทั้งห้าโรคอ่ะโรคแพ็กเกจ
อ่า แต่ว่าพี่โอไม่ได้เป็นอย่างเดียวคือเบา
สรุปพี่โอ
เบาหวาน
หวาน
เบาหวานนี่ก็หนักแล้วนะเบาหวานก็ห้ามกินเหล้านะพี่
เป็นเบาหวาน
เขาก็ห้ามฮะห้ามกินเหล้า
แล้วพี่ทำไหม
ทำแต่ไม่ได้ทำเยอะเหมือนเมื่อก่อนนี้
ไม่แต่อันนี้ การันตีได้
คือไม่ใช่เมื่อก่อนเนี่ยที่น้ำตามันขึ้นไปเยอะเนี่ยคือเราเนี่ยไม่ได้รู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยเป็นเบาหวาน
ไม่กินเยอะไม่กินเยอะ
เขาตอนนั้นที่ตุ๊กตาเจอพี่โอเนี่ยเขาบอกเบาหวานค่อนข้างจะหนักแล้วด้วยซ้ำไป
น้ำตาลขึ้น 400
สูงแล้วขึ้นไป 300-400 แล้ว
ฮะ
400น้ำตาล
จริง
พี่
400
พี่โอตายได้นะน่ะ
มีชีวิตอยู่ได้ไงอ่ะ
ๆก็ใช่ดิแต่ไม่
บ้าหรือเปล่า
แล้วแต่มันก็ไม่ตาย
เป็นคนโชคดีอะตาย
มันก็ไม่ตาย
พี่ก็
ยาก
นี่ไปทะเลเนี่ยแล้วไม่กลับมาทำงานเนี่ยนะพวกแบบน้องๆที่ทำงานด้วยกันทำพระให้องค์ แล้วก็เขียนข้างล่าง
รุ่น
หลวงพี่โอรุ่นทะเลถีบ
สรุปน้ำตาลเนี่ยขึ้นไป400แล้ว
โอ
400
400ค่ะเขาก็
้
พอเขาบอกแบบนี้เราก็คือด้วยความที่พ่อตุ๊กตาเนี่ยเคยเป็นคือตอนนี้เป็นแพ็กเกจเหมือนกันเบาหวานไขมันอุดตันในเส้นเลือดหัวใจคอเลสเตอรอล
แพ็กเกจเหมือนกัน
ค่ะ
300กว่าเหมือนกันแล้วเรามากินเห็ดแล้วมันหาย
คือเห็ดลิ้น
ในที่นี้คือหายจากอาการแบบว่าหน้ามืดเพราะเขาเคยน็อกไง น็อกแล้วแบบเข้าโรงพยาบาลคืนเดียว 500,000 จ่ายไป
คุณโอก็เคยเป็นไหมฮะน็อกเคย
ไม่เคย
ยังไม่ถึงขนาด
ยังโชคดี
อันนี้เขาโชคดีมากเสร็จแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย
นั้น
พ่อลองไปตรวจซิว่ายังไงปรากฏว่าพ่อเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ออกจากโรงพยาบาลเนี่ยต้องกินยาเดือนละ 30,000 กว่า
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยเหลือเดือนละ 8,000
อืม
เพราะน้ำตาลจาก300กว่าลดลงมาเหลือ120เราก็เลยบอกเล่าอย่างเงี้ยเล่า
อืม
เราอย่างนี้พี่โอฟัง
ให้พี่โอฟังเลยพี่โอหนูไม่ได้อะไรนะหนูว่าซื้อมาด้วยเงินของหนูแต่หนูให้พี่
อืม เนี่ย ก็คือ
อ๋
เราก็แบบ
บอกเขาอย่างนี้เลย
อ
เราก็เอามาเลยเพราะว่าคืออยู่ดีๆให้เราเอามาใครหรือใครให้มาอะไรอย่างเงี้ยโดยที่ไม่มีเหตุผลหรือเฮ้ยพี่เอาไปกินดิเราก็อาจจะเอาไปวางที่บ้านก็ไม่กิน
ค่ะ เออไม่เชื่อใจแต่
แต่นี่คือเราฟังจากปากตุ๊กตาเองอะ
อืม
ว่าพ่อกินแล้วแบบว่าน้ำตาลพ่อลดแล้วตัวตุ๊กตาเองอะเมื่อกี้เอารูปที่ตอนเป็นภูมิแพ้ให้ผมดู
ค่ะ
ใช
อือฮึ
น่ากลัวมาก
่
พี่เห็นแล้วใช่ไหม
นะเห็นแล้ว
พี่บวมมากเลยเนาะพี่ตาเนาะ
ตานี่
ขยี้ไงคะ
ตาห้อยลงมาอย่างนี้
คือปกติปากจะห้อยอย่าง
ตาห้อยแล้วก็
พี่โอ
เดียวนี่
ผื่น
สมัยก่อนพี่โอก็เป็นว่าเช้าๆตื่นมาก็เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าตาห้อยๆอะไรเงี้ย
ตาห้อย
ผมไม่ได้เป็นภูมิแพ้นี่
ไม่แต่แบบว่ากินเหล้าบวมอะไรอย่างงี้เป็นไหม
มันก็มีถ้าวัน
บวม
อืม
ไหนไปกินเหล้าไอ้ประเภทแบบไม่ใช่หนักๆ
หนักๆอะเนาะ
แต่พี่โอเขาจะบวมที่ตัวไง
เหล้า ขอโทษนะไม่ได้ไฮโซอะไรนะเหล้ากระจอกกระจอกอ่ะ
เออ
เออ
อ๋อก็จะเป็น
บวมเลย
บวม
เออ
บวม
พี่ตุ๊กตาก็เลยแนะนำให้
อันนั้นเราปลอมเปล่า
ในที่สุดก็ให้เขากินเห็ดหลิน
กิน
เนี่ย
จือเนี่ยแหละ
ค่ะเห็ดหลินจือ
นี่แหละ
แล้วกินยังไงพี่โอกินยังไงไหนดู
สกัด
เวลากิน
ซิ
เนี่ยกินมันเป็นต้นงี้แหละ
<laughs>
ใครจะกินแล้วไม่ได้ปากเปิดแหกหมดเขาทำมาอย่างดีเขาเป็นแคปซูล
ท่านผู้ชมฮะเวลา
อ่าฮะ
กินเช้าเม็ดเย็นเม็ด
แค่นี้เองเหรอ
แค่นั้นแหละกินก็ง่ายๆน้ำตาลเราก็ลดลงมา
แล้วน้ำตาลพี่โอลดปัจจุบัน เหลือเท่าไหร่
เหรอ
ตอนเอาดีกว่าเอาวันนี้คือ
ณปัจจุบัน
วันนี้140
จาก 400อะเหรอ
ลดจาก 400อะเหรอ
เออ
จากเมื่อก่อนนู้นนะ
ก็ไม่ละก็ถือว่า400นั่นแหละ
เออ เออ
นั่นแหละ
แล้วแล้วพี่โอยังใช้ชีวิตปกติ
คือ
146ใช่ไหมแม่ถ้าจำไม่ผิด146 เนาะ
เปล่า นี่
บ้าหรือเปล่าคุยกับแม่ผ่านทีวี
ถามใครเนี่ย
ถามแม่
แล้วคุณแม่จะตอบมาทางทีวี
ไม่แม่เป็นคนจดตลอดทุกวัน
อ๋อเหรอ
146
พี่โอเอาไอ้นี่มาเปล่าอ่ะเครื่องวัดของพี่ไอ้ที่วัดน้ำตาลพี่อยู่ไหน
ค่ะ
คือมันวัดตอนนี้ไม่ได้เพราะว่าเรากินอาหาร
อ่า
กินอาหารไปแล้ว
เช้ากินอาหารเที่ยงไปแล้ว
ใช่แต่ว่าเอามาไหมคะ
อ๋อ
มันต้องเอามาอยู่แล้วอ่ะ
เออ
แต่เอาไม่ต้องเอาอย่างนี้ต้องถามพี่โออย่างนี้ว่าลักษณะว่าหลังจากที่กินไปเนี่ยหลังจากกินเห็ดหลินจือเนี่ยอะไรเปลี่ยนแปลงไปกับชีวิตบ้าง
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรว่าจะเอามาให้ดู
คือหนึ่งมันมีความรู้สึกมันแข็งแรงขึ้น
อืมมีแรงเนาะ
แข็งแรงขึ้นน้ำตาลลดลง
อืม
นะแล้วก็
แอบให้นุ้ยดู
นี่อันนี้เป็นเม็ดอย่างนี้อย่างนี้
อ๋
นุ้ยอย่างนี้
เออ
กินง่ายๆ
อ ค่ะ
คือเช้าหนึ่งเม็ดเย็นหนึ่งเม็ด
คือเราพูดง่ายมันไม่ลืมกินอ่ะ
เออ เออ
แล้วคือพี่โอยังใช้ชีวิตปกติไหมหรือว่าก็ควบคุมด้วย
ใช้ชีวิตดีกว่าเดิม
อ๋อ
คือไม่ได้พูดอะไรนะไม่ได้ไปบ้านพี่ป่ะที่ทำเชียงใหม่อ่ะ
เออ
เชียงใหม่ยังไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปมันเป็นภูเขาเงี้ยเราไป เราขี่จักรยานเราไปปั่นจักรยานดู
อ่า
อ๋อ
นู่นไปนู่นเขานี่อะไรออกกำลังแต่ที่ชอบที่สุดอ่ะคืออยู่บ้านแล้วปลูกต้นไม้แล้วได้ทำอะไรต้นไม้ได้ตัดต้นไม้ดูความเจริญงอกงามของต้นไม้เงี้ยเก็บขี้หมาอย่างเดียวเนี่ยก็เดินวันเป็นร้อยๆเป็นพันๆ
ได้ออกกำลังกาย อันนี้มันเป็น
เหรอ
ก้าวแล้ว
อันนี้มันอย่างอื่น
อืม
เออ
หลังจากที่แบบตัวเองหันมาดูแลตัวเองคือแต่สิ่งหนึ่งที่เห็นพี่โอครั้งนี้คือสดใสขึ้น
อ่า
คือคนเราเนี่ยผิวมันจะ
โบท็อกไง ซื้อโบ
บ้า
เอาตังค์ที่ไหนไปโบแล้ว
ไม่ก็ซื้อโบท็อกมาปี๊บนึงแล้วก็เอาหัวจุ่มลงมาอย่างนี้
อันนั้นฟอร์มาลีนแล้วพี่
จริงๆตอนนี้พี่โอก็เริ่มกลับมาเล่นละครแล้ว
เออ
ฮะละครของพี่โน่นี่แหละ
อ่า
พี่นีโน่เดี๋ยวเร็วๆนี้แหละ
เป็นความช่วยเหลือของพี่ชายสุดที่รักของผม
หลังจากที่ไม่ได้เล่นละครมานานพอสมควร
อืม
ครับแล้วก็ตอนนี้ก็มีการกลับเข้าไป คุยกันกับทางทีวีทันเดอร์แล้ว
ครับโอเค
ด้วย
อืม
นี
พี่โอขอถาม่ว่าการที่พี่โอกินสมุนไพร
ครับ
ท่านผู้ชมฮะบางทีการกินเห็ด
ค่ะ
ให้เป็นอย่างนี้
แต่ต้องเป็นเห็ดหลินจือสายพันธุ์สีแดงด้วย
มันไม่ได้ช่วย คือมันจะต้องไปผ่าน
ใช่
นะ
สกัดให้มาเป็นแคปซูลให้มาเป็นอะไรอย่างนี้
อืม ใช่
หลัง
เพราะว่าเห็ดพวกนี้มันไม่สามารถละลายน้ำได้หลายคนเข้าใจว่าเห็ดเนี่ยซื้อมาใหญ่เลยแล้วก็มาต้ม
เอาไปต้มอ่า
ไม่ได้
เห็ดหลินจือไม่สามารถละลายในน้ำได้เพราะฉะนั้นต้องเป็นลักษณะของแคปซูลนิ่มแบบนี้
พิสูจน์มันกินไปแล้วเนี่ยหลังจากที่กิน
เนี่ย
เริ่มเห็นผลดีขึ้นนาน
ก็ลองคิดดูสิคุณแข็งโป๊ก
ไม่อันนี้เขาสตาร์ฟมา
แข็งโป๊กแข็งเป๊ก
เขาสตาร์ฟไว้
เมื่อไหร่มันจะละลาย
เขาสตาร์ฟมา
ตุ๊กตาจ๋าไอ้ตรงนี้เห็นมันช่วยอะไรได้บ้างตอนนี้นอกจากเบาหวาน
คือตอนนี้ต้องบอกอย่างนี้ค่ะคนที่เป็นเบาหวานไขมันอุดตันในเส้นเลือดนะคะหัวใจความดันนะคะหรือว่าเป็นภูมิแพ้รวมไปถึง
ฮะ
อืม
เป็นอาการนอนไม่หลับกระสับกระส่ายพวกนี้เนี่ยสามารถช่วยได้รวมไปถึงมะเร็ง
ค่ะ
เอามะเร็ง
อันนี้ต้องบอกเลยว่าคุณแม่นะคะคุณแม่ของเพื่อนนะคะ
ฮะ
ก็คือว่าจริงๆคุณหมอบอกว่าใช้ชีวิตได้แค่ 6 เดือน ปรากฏว่าทานเห็ดไปอยู่ได้2
อุ้ย
ปี อันนี้เรื่องจริงนะเพราะ
เรื่องจริงคือมันไม่ไปยับยั้งไม่ให้ไปลาม
คือเขาไม่ได้ไป
ไม่ให้มะเร็งอ่ะมะเร็งมันจะแพร่
ถูกต้อง
เขาไม่ได้ไปฆ่ามะเร็งถูกไหม
ไม่ใช่
ไม่แต่เขาไปหยุดให้เชื้อมันอยู่กับที่
ให้มันอยู่ของมันอยู่แค่นั้น
อ๋อมันไม่ลาม
แล้วเวลาคีโมไปมันสามารถไอ้นี่ได้
คุณนุ้ยตัวเองกินวันนั้นก่อนเขาเอามาให้กินพูดจิตตุ๊กตามาให้กิน
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
เวลาหลับเนี่ยมันจะหลับนานขึ้นมันจะหลับ
อ๋อ
จริง
สนิทขึ้น
หลับสนิทจริง
คนเราทุกวันนี้ไม่ค่อยหลับสนิทพี่โอหลังจากกินแล้วดีขึ้นมาเลย
ชมยังอยู่กับดีเจเจ๊แหม่มนะฮะน้องลูกน้ำใน 5 เช้าข่าวใหญ่นะฮะหลายเรื่องนะฮะเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องราวของการดูแลตัวเอง ทุกวันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าโอ้โหคนใช้ชีวิตกันแบบเปลืองมาก จนบางทีลืมกลับมามองสุขภาพของตัวเอง วันนี้ฮะเราก็เลยเชิญแขกรับเชิญของเรานะฮะมาพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับการดูแลตัวเองแบบง่ายๆ ซึ่งบางคนมองข้ามไปนะฮะคุณธิติมาพรทุมพลนะฮะซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญการแพทย์แผนตะวันออกนั่งอยู่กับดีเจเจ๊แหม่มแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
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 โอ้โห ต้องบอกก่อนเลยว่าขอบคุณมากนะฮะที่ให้เกียรติเรา
ค่ะ
เพราะว่าเราเองอ่ะเราเป็นคนใช้ร่างเปลืองมาก
ค่ะ ค่ะ
อืม
จนบางทีแบบเราว่าเราบอกคนอื่นเนี่ยบางทีเรายังมีการละเลยตัวเองเลย เ
ค่ะ
ค่ะ
พราะฉะนั้นมันให้ความสำคัญยังไงบ้างฮะกับเรื่องของการดูแลสุขภาพในทุกวันนี้
ค่ะ ค่ะ ก็คือในทุกวันนี้นะคะมันมีมลพิษเยอะ แล้วก็มีสารเคมีตกค้างเยอะในร่างกายพอ
อืม
คืออาหารที่เราทานเข้าไปเนี่ยมันมีเคมีเยอะ
อืม
ซึ่งปกติเราดูแลร่างกายในชีวิตประจำวันเนี่ยมันอาจยังไม่เพียงพอ
ค่ะ
อืมอืม
อืม
ก็คือวันนี้ก็เลยจะมาแนะนำสมุนไพรชนิดหนึ่งที่มี
อืม
ค่ะ
สรรพคุณทั้งบำรุงร่างกายและรักษาโรคในตัวเดียวกัน
อืม
และที่สำคัญก็คือว่ารับประทานต่อเนื่องกันจะไม่เกิดสารตกค้างในร่างกายหรือเกิดพิษต่อตับ
อืม อืม
เนื่องจากว่ามันเป็นสารสกัดธรรมชาตินั่นก็คือเห็ดหลินจือ
ค่ะ
อืม
เห็ดหลินจือเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นราชันแห่งสมุนไพรเลยค่ะ
อืม
ฮะ
ค่ะ
ใช่ซึ่งงานวิจัยเนี่ยออกมารองรับแล้วว่าเห็ดหลินจือเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่มีอาการยังไง หรือ
อืม
ค่ะ
คนที่เป็นโรคอะไร
อืม
ก็คือหนึ่งเลยคนที่เป็นโรคมะเร็ง
ฮะ
อืม
สองคนที่เป็นโรคความดันโลหิตสูง
ค่ะ
สามคนที่เป็นโรคไขมันอุดตันในเส้นเลือดอย่าง
อืม
อืมอืมอืม
เงี้ยค่ะสี่สำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานห้าคนที่เป็นโรคภูมิแพ้
อืม ค่ะ
อืม
หกสำหรับผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับตับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ คือเห็ดหลินจือจะไปช่วยปรับสมดุลทำให้ร่างกายเราเนี่ยอยู่ในระดับที่ระบบไหลเวียนโลหิตไหลเวียนได้คล่องขึ้น
อืม
ระบบขับถ่าย ระบบการทำงานของอวัยวะต่างๆเนี่ยมันจะทำงานได้สมดุลและสอดคล้องกันได้มากขึ้น
ค่ะก็โรค
โหมัน
ใช่ค่ะ
หลักๆทั้งนั้นเลยนะคะ
สรรพคุณ คือสรรพคุณมันแบบ
ใช่
อืม
เยอะมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะคือเห็ดหลินจือเนี่ยมันมีสรรพคุณที่ครอบจักรวาลเลยก็
ค่ะ
เออเออ
ว่าได้และเห็ดหลินจือที่มีงานวิจัยออกมารองรับมากที่สุดก็คือเห็ดหลินจือสายพันธุ์สีแดง
อืมอืม
ค่ะ
สายพันธุ์สีแดงทำไมถึงดีที่สุด เนื่องจากว่ามีงานวิจัยออกมารองรับแล้วว่ามันสามารถที่จะคือในเห็ดหลินจือดอกหนึ่งเนี่ยมีสารสำคัญมากที่สุด
ค่ะ
ใช่ค่ะ คือเห็ดหลินจือแดงเนี่ยมันมีสารสำคัญมากกว่าสายพันธุ์อื่นๆของเห็ดหลินจือ
อันนี้ถามนิดนึงนะฮะ
อืม
ค่ะ
คือด้วยความเป็นธรรมชาติของเห็ดเนี่ยปกติเราจะเห็นเห็ดดอกเล็กๆใช่ไหมฮะแต่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ด้วยความที่เห็ดหลินจือเขาดอกใหญ่มากขนาดนี้มันกลายเป็นที่มาที่มันอุดมไปด้วยสารอาหารเยอะแยะอยู่ในตัวนี้เกี่ยวกันไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เกี่ยวค่ะ คือเนื่องจากว่าถ้าเราเพาะปลูกเห็ดเนี่ยนะคะ คือเหมือนเพาะปลูกพืชต่างๆ ควรเพาะปลูกในประเทศที่มีอุณหภูมิหรือสภาพอากาศที่เหมาะสม
อ่า
และกระบวนการผลิตที่เหมาะสมในการสกัดเอาเฉพาะสารสำคัญออกมา
ค่ะ
อย่างเช่นประเทศเกาหลีอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
ค่ะ
ที่เขามีความเชี่ยวชาญในการที่จะเพาะปลูกเห็ดหลินจือแล้วก็ พอชำนาญในเรื่องของการนำสารสกัดออกมา
อืม
ซึ่งสารสกัดเหล่านี้นะคะมันมีฤทธิ์ที่ช่วยในเรื่องของการที่จิ๋วได้เรียนไปข้างต้นใช่ค่ะ
อืมอืม
ว่าช่วยในเรื่องของอย่างเช่นงานวิจัยออกมารองรับแล้วว่า
เออ
สารสำคัญในเห็ดหลินจืออย่างเช่นพอลิซาคาไรด์เนี่ยนะคะ
ฮะ
ค่ะ
มีฤทธิ์ที่ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็ง
อืม
อื
อ๋อ
ใช่ค่ะสามารถยับยั้งการกระจายตัวของเซลล์มะเร็งได้
ม
ค่ะ
แล้วก็ยังมีสารเบต้าแคโรทีนที่ช่วยในเรื่องของการที่สำหรับคนที่ เป็นโรคเบาหวาน
ฮะ
ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดอยู่ในระดับที่สมดุลและปกติ
อืม
ค่ะ
สำหรับคนที่เป็นโรคความดันก็จะมีสารไตรเทอร์ปีนอยด์
อืม อืม
ที่ช่วยทำให้ระบบไหลเวียนโลหิตเนี่ยไหลเวียนได้ดีมากขึ้น
อืม ค่ะ
ใช่ค่ะก็คือมีงานวิจัยออกมารองรับเราทั่วโลกว่าเห็ดหลินจือ
ค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่
ว่าเห็ดหลินจือเนี่ยมีฤทธิ์ครอบคลุมจริงๆ
อืม ค่ะ
สำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยก็คือ
อืม
มันจะช่วยในเรื่องของการยับยั้งไม่ให้ร่างกายเราหลั่งสารที่ก่อให้เกิดอาการแพ้ออกมา
อ๋อ
อืม
คือสารฮิสตามีน
อ๋ออ๋อ ค่ะ
อาการแพ้ก็จะน้อยลงและไปกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันทำให้คุณแพ้ได้ยากขึ้นอีกด้วย
อืม
ค่ะคือครอบจักรวาล
อืม
ใช่
เลยสามารถรับประทานควบคู่กับยาอื่นๆที่ผู้ป่วยเขาทานอยู่อย่างนี้ได้อืมค่ะ
ได้ค่ะได้คือ เห็ดหลินจือเนี่ยมันเป็นสมุนไพรที่มาจากธรรมชาติสามารถทานควบคู่กันได้และทานไประยะเวลานานไม่เกิดผลเสียต่อคนที่รับประทาน
ค่ะ
นี่เมื่อกี้ยัง
ใช่ค่ะ
อืม
คุยกันอยู่เลยว่าเราเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องภูมิแพ้อย่างรุนแรงมาก
ค่ะ อืมอืม
ใช่ค่ะ
แล้วก็บอกว่าไม่เคยรู้นะคือรู้ว่าเห็ดหลินจือเนี่ยมีสรรพคุณเยอะมากแต่ว่าช่วยเรื่องภูมิแพ้ได้เนี่ย
ค่ะ เออเราไม่เคยรู้เลยใช่
ดิฉันหูผึ่งเลยค่ะบอกว่า
ค่ะ
ไหมคะ
โอ้ช่วยทีเหอะถ้ารู้
ใช่ค่ะ
เนาะ
ว่าของดีแบบนี้คือแบบยังไงแล้วในความจำเป็นหรือว่าความต้องการของเราเนี่ยในแต่ละคนเนี่ย
ค่ะ
มีความต้องการมากน้อยขนาดไหนฮะสำหรับสารอาหารที่อยู่ในเห็ดหลินจือ
ค่ะ คือเห็ดหลินจือเนี่ยนะคะมีอย่างที่บอกว่ามีฤทธิ์ทั้งบำรุงร่างกายและรักษาโรคไปด้วย
อืม
ค่ะ
บำรุงเนี่ยก็คือว่าบำรุงให้ร่างกายทำงานสอดคล้องกันได้มากขึ้น
อืม
อ่ะ
บำรุงตับซึ่งเรารู้แหละว่าตับเนี่ยมันมีหน้าที่สำคัญในการขับพิษ
อืม
ใช่ค่ะคือเรารับประทานอะไรเข้าไปเนี่ยนะคะที่เป็นยาหรืออะไรต่างๆที่เป็นพวกยาฆ่าแมลงอย่างเงี้ย
อืมอืม
ค่ะ
มันจะตกค้างที่ตับ
ฮะ
คือเห็ดหลินจือจะไปเสริมประสิทธิภาพในการทำงานของตับให้ขับพิษได้ดียิ่งขึ้น
อืม ค่ะ
แล้วปกติร่างกายของเราเนี่ยคืออากาศที่เราหายใจเข้ามา
อืม ฮะ
มีสารเคมีอะไรตกค้างทำให้เรารู้สึกป่วยหรือเซลล์เสื่อม
อืม
อืม
ค่ะ
ทำให้เรารู้สึกไม่สดชื่นเ
อืม
อื
อืม
กิดจากการคั่งค้างของของเสีย
ม
อืม
เห็นใช่ค่ะคือบางขั้นจะตื่นเช้าขึ้นมาไม่กระปี้กระเป๋าเลยทั้ง
สะสมอย่างนี้อืม
อืม
ค่ะ
ที่ ไม่ได้เป็นป่วยเป็นโรคหรืออะไรเลย
อืม
อันนี้ถามแทนคนอื่นนะฮะว่าคนที่มีสุขภาพทั่วๆไปโดยที่โอเคละมันอาจจะยังไม่ได้ส่งอาการใดๆก็แล้วแต่
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่
แต่ว่าพอฟังปุ๊บแล้วก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามันดีแบบนี้เราควรต้องกินถูกไหม
ใช่ค่ะถูกต้อง
นั่นแปลว่าเขาเหมาะที่จะหยิบมากินโดยอาการปกติหรือเปล่าฮะหรือว่าต้องเหมาะ
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องมีโรคอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
สำหรับผู้ป่วยอย่างเดียว
ไม่จำเป็นเลยค่ะเพราะว่าอย่างที่จิ๋วเรียนไปว่าคือเราป้องกันเราสามารถป้องกันได้และ
อืม ค่ะ
เออ
สามารถช่วยบำรุงได้ก่อนที่มันจะเป็นโรคและพอวันหนึ่งที่คุณป้องกันตัวเองดีแล้วนะคะคือร่างกายเราก็จะไม่ผุดโรคออกมา
อ๋อ อืม
อืมอืม
ใช
ค่ะอื่มที่เห็นใหญ่ๆนี่คือของจริงทั้งนั้น
อืมอืม
ของจริงค่ะแล้วเป็น่สายพันธุ์สีแดงที่
ที่นี ค่ะ
อืมอืม
มีการเพาะปลูกและนำเข้ามาจากเกาหลี
เนี่ย
ค่ะ
โอ้โหกลิ่นแบบกลิ่นได้ใจมากกลิ่นรู้เลย
ใช่ค่ะ
อืมอืมอืม
ว่านี่คือ
ใช่ค่ะ
เห็ด
ดูจากทีวีเนี่ยบางคนอาจจะคิดว่าคืออันนี้เห็ดจริง
ค่ะ
ๆ เลยนะฮะ
อืม
เกิดมาเพิ่งเคยจับในตัวจริงเนี่ยนะฮะ
ใช่ไหมคะหลินจือเนี่ยอืม
ค่ะ
นะเห็นบอกว่าช่วยเรื่องของระบบประสาทด้วย ใครก็ตามที่ต้องคิดต้องทำงาน
ใช่ค่ะ
อืม
ใช
หนัก่ๆต่อให้บางทีคุณนั่งอยู่เฉยๆอะแต่สมองคุณทำงาน
ค่ะ อืม
อันนี้ก็
ช่วยได้
ช่วยเรื่องของระบบสร้างเซลล์ระบบประสาทใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
ถูกต้อง
ทีนี้ถามว่าคนที่สนใจเนี่ยนะฮะหรือว่าใครที่อยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยนะฮะมี call center หรือว่ามีอะไรไหมฮะ
มีค่ะคือว่าใครที่สนใจนะคะสามารถโทรไปสอบถามข้อมูลก่อนได้เกี่ยวกับเห็ดหลินจือนะคะก็คือว่าที่
อืมอืม
02 290 3999 หรือใครที่มีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับโรคมะเร็งภูมิแพ้ความดันโลหิตสูงไขมันอุดตันในเส้นเลือดและเป็นโรคเบาหวานอย่างเงี้ยสามารถโทรไปสอบถามเพิ่มเติมก่อนได้นะคะว่าสามารถรับประทานยังไงรับประทานได้ไหมอะไร
อืม อืม
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ
เบอร์ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะฮะ
อืม
0 2 2 9 0 3 9 9 9 0 2 2 9 0 3 9 9 9 อย่างน้อยที่สุดก็เนาะไปคุย
ใช่ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ก่อน เราจะได้รู้ว่าเอ๊ะเรา
ใช่ค่ะ
อืม
มีปัญหาเรื่องไหน ต่อให้เรามีอ่ย่างที่บอกอะบางคนไม่เคยรู้เลยว่าสุขภาพเรามีปัญหาอะไร
ใช
ใช่
ค่ะ
จนมารู้อีกทีหนึ่งวันหนึ่งก็เป็นโรคไปแล้ว
เป็นไปซะละ
เ
ใช่ค่ะ
อืม
พราะฉะนั้นบางทีการสะสมสิ่งที่มันเป็นของดีๆ หรือว่าสรรพคุณที่มาจากหินเหลนจือมันน่าจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับสุขภาพเราไหม
ใช่ค่ะ คืออย่างที่บอกค่ะว่าเห็ดหลินจือมีทั้งวิตามินแล้วก็แร่
เออ
ค่ะ
ธาตุแล้วก็สารที่สามารถช่วยบำรุงร่างกายและป้องกันโรคได้อีกด้วยคือมันครอบคลุมและอีก
อืม
อืมอืม
อย่างการที่คุณกิน การกินที่คุณกินธรรมชาติเนี่ยนะคะมันไม่เกิดส่งผลเสียตามมาในอนาคต
อืม อืม
ค่ะ
มันเป็นการดูแลก่อนที่เราจะเป็นโรค
อืม
เดี๋ยวก่อน
ได้ด้วย
ฉันไม่อยากแก่กินได้ไหม
ได้ค่ะ
นอกจากภูมิแพ้แล้วอีฉันเป็นโรคไม่อยากแก่กินได้ไหม
เออชะลอได้ไหมคะ
ได้ก็คืออย่างที่บอกค่ะถ้าร่างกายเราไม่เก็บกักเก็บของเสียเอาไว้
ช่วยไหม เออเออ
เซลล์ที่แทนที่มันจะเสื่อมมันก็ไม่เสื่อมก็คือหมายถึงคุณจะแก่ช้าลง
อ่า เพราะฉะนั้นลองดูนะฮะโทรศัพท์ไปสอบถามได้นะฮะข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะเบอร์ขึ้นอยู่ที่หน้าจอเลยวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
น้ำอยากแก่ไหม
ค่ะ ไม่อยากเจ๊เออเดี๋ยวขอไปนี่ทั้งดอกเลยใหญ่มาก
ไม่อยากแก่กินเดี๋ยวกิน เออ